เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่ไทยถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ไทยถูกจับจ้องในเรื่องนี้ แต่ในยุคปัจจุบันรูปแบบการก่ออาชญากรรมก็ปรับเปลี่ยนแนวทางกันไปอย่างมาก เมื่อวานนี้มีกรณีที่ทหารรับจ้างชาวแคนาดาถูกส่งตัวตามสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาอย่างประเทศไทยนะคะ ซึ่งเขาก็เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมข้ามชาติ เกี่ยวข้องกับแก๊งใดและมีที่มาที่ไปอย่างไร ติดตามรายงานจากคุณนริศรา คินิมานค่ะ
ใช้เวลานานหลายเดือนและรัดกุมที่สุดเพื่อนำตัวนายแมทธิวดูปรีตามขั้นตอนส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากแคนาดามายังประเทศไทยในความผิดฐานร่วมกันฆ่านายจิมมี่ซันดูสัญชาติอินเดีย 4 กุมภาพันธ์ 2565 ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง จิมมี่ซันดูถูกยิงเสียชีวิตหน้าที่พักแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ตำรวจสืบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุคือนายแมทธิวและเพื่อนที่เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วหลังก่อเหตุเพียง 2 วัน เมื่อตรวจสอบพบว่าแมทธิวไม่ใช่ชาวต่างชาติทั่วไปแต่เขาคืออดีตนายทหารในกองทัพของแคนาดาที่เคยไปประจำในอัฟกานิสถานก่อนผันตัวมาร่วมกับทีมสังหารรับงานฆ่าทั่วโลกและในครั้งนี้แมทธิวรับงานฆ่าจากแก๊งเรดสกอร์เปียน
ผู้ต้องหารายนี้เท่าที่ได้รับรายงานจากหลายๆฝ่ายเนี่ยคือเป็นผู้ต้องหาที่สำคัญมากเพราะว่า ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะซึ่ง มี พฤติการที่รับจ้าง ฆ่านะบุคคลสำคัญมานะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแต่ที่หลักฐานมาเมืองไทยเนี่ยถือว่าเขาก็พยายามจะทำให้ ทำได้ดีนะคือว่าปืนอะไรก็ไม่ได้เอาเข้ามานะครับมาเอาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็วิธีการที่จะพรางตัวต่างๆก็ทำได้ดี
เรดสกอร์เปียนคือหนึ่งในกลุ่มก่ออาชญากรรมในประเทศแคนาดาโดยเฉพาะยาเสพติดค้ามนุษย์ฟอกเงินและลักพาตัว ต้นกำเนิดมีชาวไทยเชื้อสายแคนาดารวมอยู่
Is that when she and Christopher made their plan that day, they had no inkling that others had set in motion a much more nefarious plan.
กลุ่ม แมงป่องแดง เชื่อมโยง กับเหตุกราดยิงที่นอง เลือดที่สุดในภูมิภาค และถูก กล่าวหาว่าอยู่ เบื้องหลังเหตุการณ์
Less than 3 kilometers from the Mohans building, the Stanley was home to Reddy Havisher,
19 ตุลาคม 2550 ชาย 6 คนถูก ยิงในอาคาร
now one of the accused Surrey Six killers.
ชุด ที่ชาวแคนาดา
On the day of the murders, his fellow Red Scorpion Matt Johnston
รู้จักกัน ในคดีโซเรซิก ส์ ที่ผู้ต้องหา ค้ายาวัย 22 ปีถูกยิงพร้อมกับผู้บริสุทธิ์อีก 5 คน
and a man we can only call Person X arrived at the Stanley just before 1:50 in the afternoon.
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้สมาชิกในแก๊งสำคัญถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและสมรู้ร่วมคิด
Police
Called me, and on the
Narong also arrived to the unfolding nightmare.
เมื่อตรวจสอบลึกลงไปพบว่าเรดสกอร์เปียนมีปัญหากับแก๊งยูไนเต็ดเนชั่นเครือข่ายอาชญากรรม
As the apartment was ransacked for cash and drugs, the six victims were forced to the floor with hoodies.
ในแคนาดา ที่เชื่อมโยงไปยังจิมมี่ที่ถูกนายแมทธิวยิงเช่นกัน โดยจิมมี่มีประวัติเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดข้ามชาติ คดีร่วมกันปล้นเครื่องประดับดูไบ คดีฆ่าหัวหน้าแก๊งเรดสกอร์เปียน และคดียิงสมาชิกแก๊งมาเฟียในแคนาดา และจากข้อมูลการสืบสวนพบว่าแก๊งยูไนเต็ดเนชั่นมีความสัมพันธ์กับแก๊ง Hells Angels ที่มีเครือข่ายทั่วโลกรวมถึงในไทย ประเทศไทยเคยถูกให้เป็นสวรรค์ของการหลบหนีการจับกุมและก่อเหตุของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ส่วนหนึ่งใช้ช่องโหว่ในการสนับสนุนให้ไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว โดยเฉพาะบางประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่า หรือสามารถใช้วีซ่า on arrival ได้ การศึกษาพบว่าขบวนการกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติชาวยุโรปยังคงอยู่ ขณะเดียวกันพบว่าในปัจจุบันมีกลุ่มเอเชียเข้ามาตั้งกลุ่มเพื่อก่อเหตุมากขึ้นด้วย
กลุ่มแก๊งต่างๆก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการกระทำผิด ที่แตกต่างกันไปทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบของการชีวิตของเหยื่อนะครับอย่างในประเทศไทยเองที่พบมีข้อมูลจากการศึกษาวิจัยนะครับก็พบว่าอย่างแก๊งมาเฟียยุโรปปัจจุบันก็ยังก่อเหตุอาชญากรรมเหมือนอดีตที่ผ่านมาเกี่ยวเรื่องของ การฟอกเงิน การโชคทรัพย์ยาเสพติดค้ามนุษย์นะครับอาจจะมีเรื่องของ การ ส่งภาพถ่าย เด็กล่อลวงเด็กเด็กไทยนะครับที่มีการมาถ่ายภาพแล้วไปส่งไปจำหน่ายทางอินเทอร์เน็ตก็ยังมีลักษณะการกระทำผิดแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆประการต่อมาแก๊งเงินดำก็ยังมีอยู่ คือมีการก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับการผลิต ธนบัตรปลอม ก็ยังพบอยู่โดยเฉพาะกลุ่มชาวผิวสี ก็ยังก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะครับนอกจากนี้ก็มีมากขึ้นคือกลุ่มแก๊งอั้งยี่ชาวจีน มาก่ออาชญากรรมเช่น การลักพาตัวเรียกค่าไถ่
สิ่งหนึ่งที่นักอาชญาวิทยามองคือการเชื่อมโยงข้อมูลคนเฝ้าระวังและกลุ่มผู้กระทำความผิดอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ เพื่อคัดกรองตรวจสอบบุคคลเข้าประเทศ ขณะเดียวกันอาจเพิ่มมาตรการแก้ไขกฎหมายให้ความคุ้มครองบุคคลที่กระทำความผิด เช่น FBI ในสหรัฐอเมริกาให้ความคุ้มครองกับผู้กระทำความผิดที่เข้ามาแสดงตัวและยอมเปิดเผยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติ นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน